หอมที่ไปตัดออก
ไม่เป็นไรลูกใส่ได้ ไม่พังหรอก พังก็พังเดี๋ยวไปซักใหม่
ให้พี่ปุ้ยเป็นสัตว์ประหลาดได้ไหม
ไม่ได้เหนื่อย แต่มีแค่สามคนเต้นก็ผลัดกันเป็นสิ
ทุกคนเรามาเล่นสัตว์ประหลาดกันไหม มาเล่นสัตว์ประหลาดกันไหม
ไม่เอาหนูกลัว
นั่นผี
หนูกลัวเขา
มาป่ามีหมูสามตัว
เล่นหมาป่า
หมูสาม
ค่ะ หัวโป๊กแล้วไหม ไม่มุดเข้าไปลูก มุดเข้าไปไม่ได้ เดี๋ยวเจ็บตัวออกมา เดี๋ยวมีงู เดี๋ยวมีแมงสาบ
ขอบคุณค่ะ
หอมที่ไปเถอะ
ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรหรอกพี่ด้วย
ไม่เป็นไร
พี่ปุ้ย
ไม่เป็นไรหรอก ทางขึ้นมาหอมซื้อเองนะ ทางขึ้นมา ทางขึ้นมาหอมซื้อเองนะ ไม่ต้องให้ปุ้ย ไม่ต้องให้ปุ้ยปุ้ย ซื้อเองนะ หอมซื้อเองนะ ถ้าเกิดมันพังหอมซื้อเองนะ มันพังหอมซื้อเองนะ มันพังอ่ะ เอามันไม่ต้องไปสนใจหอม เดี๋ยวหอมก็ทำพัง แล้วหอมจ่ายเอง
ที่รถ
โอเค งั้นพี่ดอนเอากลับบ้าน
บ๊ายบาย
พาเพลินไหนขอบคุณค่ะยังไงคะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ที่หนูย่ออะย่อแบบเจ้าหญิงอะ
และขอบคุณค่ะ
ไม่
ย่อยังไงคะ
ย่อค่ะ
นี่เจ้าหญิงแบบหนูเลยนี่
อ๋อ
ทรงผมเหมือน
อ๋อ ย่อแบบนี้
เอาไป อันนี้ก็คือของพี่โดดอันนี้ก็คือของหนูของหอมไม่มีพ่อหอมมีปืนหอมเป็นโจร
ไว้
ใช่
หอมเป็นโจรหอมเป็นโจร
เล่นรถไฟฟ้า
โอ้โห หอมระวังล้ม